Hi, English I Likers! Welcome to another episode with English I Like. I am Teacher Yu. In this video, we'll talk about 10 different ways to say I love you. สวัสดีค่ะ ชาว English I Likers ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกตอนหนึ่งนะคะกับ English I Like ค่ะ กับครูยุนะคะ ในวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาพูดกันถึงวิธีการบอกรักนะคะ 10 ประโยค 10 วิธีนะคะ แน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะบอกรักเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะเราจะใช้คำว่า I love you ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูกันอีกนะคะว่านอกจาก I love you แล้วเนี่ยมันยังมีอะไรได้อีกบ้างนะคะ ให้เราสามารถที่จะพูดแล้วก็สื่อความหมายแบบนั้นได้นะคะจำไปใช้กันได้เลยนะคะ โอเค มาฝึกด้วยกันเลย Alright, number one แบบแรกค่ะ I adore you. I adore you. I adore you. ฉันรักคุณนะคะคำว่า adore นะคะก็ใช้แทนคำว่า love ได้นะคะ adore นี่เป็นรักชื่นชม แล้วก็ออกแนวเทิดทูนบูชาด้วยนะคะ โอเค number two แบบที่สองค่ะ I'm crazy about you. I'm crazy about you. I'm crazy about you. Crazy นะคะ ปกติ crazy แปลว่าบ้าก็ได้นะคะ ในที่นี้ค่ะ โอ้โห ฉันคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก ๆ เลยนะคะ คือรักมาก ๆ เลยนั่นเองค่ะ โอเค next one, number three. I'm in love with you. I'm in love with you. I'm in love with you. In love with นะคะ ก็แปลว่ามีความรักกับใครนั่นเองค่ะ I'm in love with you. ฉันกำลังมีความรักกับคุณนั่นเอง โอเค next one, number four อันที่สี่ค่ะ I've got feelings for you. I've got feelings for you. I've got feelings for you. Feelings ความรู้สึกนะคะ ในที่นี้ก็คือฉันมีอารมณ์ความรู้สึกดีๆ แบบพิเศษพิเศษให้กับคุณ นั่นก็คือเป็นความรักนั่นเองค่ะ Okay, next one, number five. I've fallen for you. I've fallen for you. I've fallen for you. Okay, fallen นะคะ ก็คือ fall นั่นเองนะคะ ก็คือตก ก็ฉันตกหลุมรักคุณเข้าแล้วค่ะ Number six, okay. I'm head over heels for you. I'm head over heels for you. I'm head over heels for you. Head over heels อันนี้เป็นสำนวนนะคะ แปลว่าแบบหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวค่ะ ฉันตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจัง แบบหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียว โอเคนะคะ แล้วก็เหล่านี้นะคะเป็นเซตที่ขึ้นต้นด้วย I หมดเลยนะคะ ฉันฉันฉันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เหลือนะคะ อีกเซตหนึ่งอันนี้จะเป็นพูดถึง you พูดถึงคุณบ้างนะคะ โอเค number seven นะคะ You're the one and only. You're the one and only.
คุณ <laughs> sorry คุณนะคะ คือคนแรกและคนเดียวเท่านั้นคือคุณคือ number one เลยนะคะ คนเดียวของฉันเท่านั้นค่ะ You're the one and only. Okay, next, number 8 แบบที่ 8 ค่ะ You're the love of my life. You're the love of my life. You're the love of my life. คุณคือรักแท้ในชีวิตของฉันนะคะ โอเค next, number 9 แบบที่ 9 ค่ะ You're my everything. You're my everything. You're my everything. คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน And number 10 แบบที่ 10 นะคะ You're my other half. You're my other half. You're my other half. คุณคืออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉันค่ะ คุณคืออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉัน โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ประโยคหวานๆนะคะ ซึ้งๆนะคะ เอาไปได้ใช้นะคะ กับหวานใจของเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าพวกเรานะคะจะได้ซ้อมให้คล่องปากเลยนะคะ แล้วก็จะได้นำไปใช้นะคะ กับคนรู้ใจของเรานะคะ ต้อนรับวัน Valentine นี้ค่ะ แล้วก็ ใครที่ยังไม่มีคู่ไม่มีคนรู้ใจไม่เป็นไรนะคะ ซ้อมไว้ก่อนเลยค่ะ มีปุ๊บพร้อมใช้ได้ปั๊บทันทีเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ถึงโอกาสวัน Valentine ก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ พูดเมื่อไหร่ก็รู้สึกดีต่อใจเมื่อนั้นเลยนะคะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะครูยุแล้วก็ครูนิกกี้นะคะ ก็คอยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ได้ฝึกฝนได้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่เสมอๆนะคะ แล้วก็ ให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกครั้งที่เราซ้อมนะคะ นั่นคือเรากำลังเก่งขึ้น ทุกๆวันที่เราซ้อมนั่นคือเราเก่งภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นทุกๆวันค่ะ แล้วก็หวังว่าพวกเรานะคะจะมารักสุขสนุกแล้วก็เก่งภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกับ English I Like กันเป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับในวิดีโอนี้จบแค่นี้แล้วก็ติดตามพวกเราในวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย Happy Valentine's Day!